แอนได้รู้จักหลินจือรากและดอกอกไส้ปันนะคะของบริษัทอาดีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะคะจากการแนะนำของพี่ใจคือคุณเจริญรักยีเซ้งค่ะ ค่ะ อดีตนะคะแอนก็แก่ผู้หญิงเคยป่วยคนนึงอะนะคะ คือ คือคือเคยป่วยอันมันมันมันต่างป่วยต่างเปื่อยอะนะคะบอกตรงๆเลยคือเราไม่ต้องอายอะไรกันแล้วนะตอนนี้มาตึงจุดนี้แล้วคือมันป่วยแต่เกยอันผู้ไหนอายตึงกันแล้วก็คือหลังจากนั้นก็คือไปหาหมออยู่แอนนั้นจะจ่ายบัตรประกันสังคมก้องบ่บ่ อ่าก้องโรงพยาบาลตรังรวมเพชรค่ะเอ่อจ่ายมานานจ่ายระยะเวลา เอ่อสองปีสามปีมันพัฒนาค่ะโรคมันพัฒนาไปจากแต่ว่าเดิมที่แกหมอว่าเป็นไมเกรนเป็นประจำเดือนมาไม่ปกติจนว่าสุดท้ายตายสุดนะคะหมอก็เอาชิ้นเนื้อตรวจนะคะซึ่งตอนนั้นนั้นบอกได้เลยว่าอาการย่ำแย่มากเป็นน้ำแป้งแล้วก็แล้วก็เหม็นก้าวแบบจะนี่เตียนไม่คิดว่าเอ็นจะมีลูกได้แล้วจะนี่แต่ว่าเอ็นต้องคือไม่น่าจะมีครอบครัวได้แล้วด้วยซ้ำหลังจากนั้นเอ่อพอเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องบริษัทอาดีมันเป็นจุดเปลี่ยนของเอ็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือด้านแรกคือเรื่องของสุขภาพเรื่องที่สองอะค่ะก็คือสังคมเรื่องที่สามก็คือภาวะจิตใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกลายเป็นเอ็นจบความรู้เพราะมันเป็นความรู้แต่ว่าเอ่อแต่ว่าเรามาใช้ในชีวิตจริงได้แบบคือไม่เสียเวลาเปล่าเลยแต่มาหนังนั้นผมย้อนกลับไปคิดอันที่เราคิดว่าเรามาหนังแบบโอ้นอนโอ้นอนนั้นนั้นคือมันคุ้มค่ามากกับชีวิตของเอ็นสรุปว่าเอ็นได้ครอบครัวไม่ได้ชีวิตไม่ได้อ่านไม่ได้สังคมไม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ แลกข้าววินัยไกลบุตรทุกวันช่วงนั้นเอ็นอาการอาการของฟีโน่เริ่มเริ่มเปลี่ยนนะคะแรกๆนะคะลูกบ่าวของตัวเองนะคะ แม่แม่ก็เจอน้องฟีโน่ที่กับ เชิญกลับ นะครับ สวัสดีครับ เนี่ยค่ะจากแต่ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะคุณแม่อ้ายมาด้วยหลินจือรักและดอกอกสายปันก็หมดสัตว์อาดีเขาเลยไม่คิดว่าตัวเองจะได้ลูกอีกแล้วแต่การเนี่ยยังยังได้เข้ามาหลังจากเตะบำบัดตัวเองเป็นปกติแล้วแต่อาจจะว่าเอ็นก็ไม่เข้าใจว่าน่าจะว่าเอ็นยังตอนที่อ้ายไม่ไม่อันเขาอาจจะได้ยินแต่ว่าไหนก็เอ็นไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ บวกกับว่าเอ็นไม่ได้เลี้ยงลูกเองไม่ได้ควบคุมเรื่องอาหารการกิน ก็จะจอบกินพวกน้ำอัดลมแล้วก็นมเซเว่นนม ขนมกอบเกียวนมเล่แล้วก็ตีซ้ำกันถ้าแม่บอกว่าลูกมาม่าอยากกินหมากแรงนะเขาจะไม่กินต่อหน้าเราอ่าก็ไม่กินมาม่าลวกแต่เขาจะ กินมาม่าดิบไปเลย ค่ะแล้วก็ใส่ เวลาแม่มาประชุมเวลาแม่มีจัดประชุมอะไรที่ไหนจะปล่อยก็อยู่คนเดียวไว้อยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับกล้องแต่ก็จบนะคะแล้วก็เงินได้แต่มีแต่ก็เก็บสะสมไว้นะคะ ก็หมดไปกับสิ่งเหล่านั้นปรากฏว่าแม่ไปพบน้ำโคกน้ำอัดลม ก็ไม่กินในบ้านนะ ก็แอบไปกินแต่ใต้ก้นกล้วย <laughs> มันมันมันติดอันก็อยากกินก็แม่ไปปอบตีหลังอันตังก็มดนะปีปีเป้แล้วก็ไปปอบนมมาม่าช่องมาม่าดิบหลังจากนั้นก็คือ เขาจะมีอาการเจ็บหัวใจ เจ็บหัวใจ อยู่บ่อยๆเราก็ไม่รู้นะว่าปันปลืออาจจะแม่คิดว่าลูกอันอาจจะดื้อแล้วก็ตึงไว้ ก็ตะโลกันบ่อยมากกับเขาอัน อ่าตึงก็มีอาการเจ็บหัวใจพอมีเจ็บหัวใจพอเตี้ยงกับแม่คือก็จะกำหัวใจแต่แม่ก็ซับซ้อนมากนะคะตอนนั้นไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาตั้มหรือว่าจริง คืออาการของเขาก็เจ็บเจ็บเพราะว่าพอเราแรงได้ไม่ได้พอแรงได้ก็กุมหัวใจก็กำเจ็บหัวใจก็กัดใจปึ๊ดปะนั้นแน่ตึงก็เออเอ็นก็เลยไม่แรงแล้วอาจอาจจะคิดไปว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงลูกเองก็ก็เป็นได้ตึงพอหลังจากนั้นเรื่อยมาเออก็ เออเขาไม่ค่อยได้ใต้ด้วย บางทีก็ เราก็ไม่ได้ตามแต่บางทีพอตามไปแล้วสิบว่าวันพี่เป๋ตามลูกว่าใต้มั่งไหมก็บอกว่าไม่ได้ใต้เลยไม่ใต้ทีนี้ ปัญหามันติดรบกันบ่อยๆมากเลยคือเขาเหยียวไรป้า เขายังยังมีอาการก้องกันเหยียวเล็ดเหยียวไรป้า ก็เลยคิดว่าลูกอันขี้เกียจยกขึ้น นะโดยแต่เราก็สังเกตอาการอยู่เพราะว่าภายนอกก็ดีหมดเพราะว่า อาการเหยียวไรป้าของเขา เป็นเป็นอยู่ประจำประจำประจำ ทีนี้มันเริ่มแล้วแหละวันนึงอะค่ะไปโรงเรียนมาตึงกลับมาตึงอัน ก็ทำเนี่ยเจ็บอีตายเลยนี่เจ็บอีตายเลยไม่ไปโรงเรียนอ่าเราก็ว่าลูกขี้เกียจไปโรงเรียนลาวนะคะนี่ผมไม่สังเกตอาการของลูกว่าลูกขี้การไปโรงเรียนก็เราก็เตี้ยงลาวเลยเพราะว่าเราคิดว่าเป็นนิสัยของเขาแต่ว่าเราบางทีเราก็ลืมแล้วนะว่าจริงๆเขาอาจจะไม่บายตัวก็ได้ ตึงกับทีนี้ไม่ว่ากับปนี้ กินลิ้นจือกับไปเขาว่าเนี่ยเขาเปิดไอ้เล่เริ่มเด็กมันเป็นตุ่มน้ำป้อมมาสามสี่ห้าเม็ดนะคะเด็กๆกัน พอหลังๆคือมันเริ่มหมากขึ้นหมากขึ้นตึงกันแล้วเตะก้าของเขาวันพอจิ้มลงไปแล้วเนื้อบริเวณนั้นนั้นคือไม่ไม่แดงลับคือมันจะดำขนุกเร็วว่าฟีโน่ต้องได้สักอย่างแล้ว เริ่มเริ่ม เริ่มปาดเริ่มแรกกันก็จะเริ่มเป็นน้วยเป็นนำเป็นนำเรื่องนำเรื่องนำเรื่องมาอืม น่าว่าตกยายาจิตยาแล้วแต่เห็นเด็กเอินไปอยู่นั่นก็ไม่ไม่เห็นเป็นนะแต่ยาจิตยานก็เลยคิดว่าน่าเป็นปอไปในเลียวก็เอาความรู้จากเตียวตัวเองได้มาเรียนรู้ในเรื่องของบริษัทอาดี ตัดสินใจเลยค่ะแม่ไม่ต้องไม่ต้องรอหมอไม่ต้องรออะไรคือเห็นตัดสินใจเลยตอนนั้นตังก็ไม่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยมีแต่ใดคือให้ลูกกินก่อนวันจุด ลิ้นจือรักเลยดอกอกสายปั้นของบริษัทหาดีอะค่ะวันจุดตั้งกินตั้งตา อ่าแล้วก็ตำแปรแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าอันนี้ออกมาตามปาบเตียนเลย เห็นใจยาลิ้นจือแก ยี่สิบจุดค่ะก็เสียงปรบมือให้ลิ้นจือหลักเลยดอกอกสายปันที นี่ถ้าเราไม่มีความรู้ตึงนี้นะเห็นคิดว่าถ้าเราไม่ได้มาเรียนรู้ตึงนี้เราอมไม่ตกตั้งงันเพราะว่าการของเขาไม่ออกเคยป้าไปหาหมอนะคะแหลกเอียดเอียดมีปัญหาตลอดครับโรงเรียนครูได้เชิญผู้ปกครองบ่อยนะคะแต่ว่าเอ่ออาการคือเขาเขาจะเอาแต่ใจอันอ่าไม่ไม่รู้ว่าลูกใครเป็นปนีไม้นะแต่พอหลังจากกินลิ้นจืออาการเราวันก็ทุเลาลงทุเลาลงทุเลาลง ทุกวันนี้อันใครเห็นรอยยิ้มมั่งแล้วนะคะมีรอยยิ้มแล้วก็ไม่ก่อยโบไม่ก่อยโกรธนะคะแล้วก็แผลก็ให้ไปใน ยี่สิบห้าวันก็ได้ไปโรงเรียน ก็จากลิ้นจือยี่สิบจุดเพราะฉะนั้นเอ็นก็คว้าคอยว่าในเรื่องของความรู้ตึงนี้ค่ะ มันเป็นความรู้ที่นำไปใช้ได้จริง เป็นความรู้นอกรั้วมาไล่ตีว่าแต่มันมีขามากเราสามารถป้าตัวเองรถนะคะเป็นต่างรถป้าครอบครัวรถป้าลูกรถนะคะสำหรับเอ็นก็ไม่มีอะไรกว้างวันนี้นะคะก็ก็ว่าประสบการณ์ของตัวเองดีใจมากค่ะดีใจมากดีอ่ะ ดีใจมากแต่ได้อยู่ในบริษัทอาดีนะคะได้ลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นชีวิตเปลี่ยนจริงๆ ค่ะ ทุกวันนี้ก็ก็ยังต้องรักษานะคะแต่ว่าก็เกลี้ยงแล้ว แล้วก็ ไม่คิดด้วยว่าจะรักษาตันวันนี้เพราะว่าเหตุการณ์มันระยะสั้นมากไม่คิดว่าแพร่จะให้ตันนะวันนี้จริงๆแล้วมัน เห็นตัวว่าจุกดีมากแต่ว่าลูกให้ตันวันนี้นัดเต็มตีเลยก็ตันจริงค่ะค่ะ ฟีโน่อ่าสามารถติดกันนะกองเอ่อประมาณยี่สิบห้าวันค่ะแต่ว่า ฮะ
จ่ายเบี้ยไปประมาณกี่บาทได้
จ่ายเบียร์เอ็นไม่รู้นะแต่เอ็นได้กลับเอ็นคิดว่าเอ็นออกเบียร์แต่เบียร์ที่ว่าแว่งแว่งไปนะคะเพราะว่าเอ็นทำอยู่ตรงนี้นะบริษัทไหนดีก็คืนกลับให้เราคืนกลับให้เราปรากฏว่าเบียร์มันไม่ได้คัดซ้นในรายเดือนของเอ็นเอ็นสามารถบริหารได้ต่างๆแต่ว่าต่างๆแต่ว่าลูกใจยาไปเอ็นว่ายี่สิบห้าจุดเปียนคุณเล่ไม่รู้เต่าเดยแต่เอ็นก็ได้กลับจากบริษัทอาดีเพราะเอ็นตอนตั้งตอนนั้นเอ็นไม่ได้คิดเรื่องเบี้ยแล้วค่ะว่าว่าเราจะจ่ายเงินเต่าเดยเราคิดแค่ว่าตำเปลือยลูกได้กินยา ค่ะปรากฏว่าเบี้ยไม่ได้ไม่ได้กระตุ้นเรื่องเบี้ยนะคะแต่เอ็นก็ไม่ได้ทำอาชีพเอิญนะเอ็นทำลิ้นจืออย่างเดียว ทำทำอยู่ปนี้อย่างเดียวคือจัดจัดประชุมอ่าไปเยี่ยมคนไข้ดูแลไปเยี่ยมเอากว่าชวนคนมากฟังแบบเนี้ยเอ็นทำอยู่แบบเนี้ยอย่างเดียว ค่ะหยิบมาจุดมันน่าจะสองสามหมื่นได้นะแต่ว่า แต่ว่าเอ็นไม่ได้ต้องหยิบยืมใครเลยในเรื่องของการรักษาลิ้นรักษาฟีโน่นะดูแลดูแลฟีโน่คือยังบริหารเพียงพอนะคะแล้วพอเขาก็ได้ทำงานทุกวันเอ็นก็ได้ทำงานทุกวันติงเขากินยาเองได้ มีอยู่คืนก่อนนายนะคะคืนก่อนนายอย่าตกใจ อาการของเขาวันวันเด็กก่อนจะให้วันเด็กก่อนจะเป็นปกติอันหนักกอง เขาจะมีลมมุนในจองตอง นะคะตึงกาเอ่อเขาลุกขึ้นกินยาเองคืนนั้นกลางคืนก็ไม่เรียกพ่อกับแม่ เขาลุกขึ้นกินยาเองในครัวปานเม็ดไม่โรกำไปเต่าเดยแสดงว่าเขามีความมั่นใจแล้วในตัวลิ้นจือเขาช่วยกำกินพอเปิดเลยในในในครัวเอ่อเม็ดยาล้นอยู่เต็มหมดตึงก็ยกขึ้นตกใจนะคะก็ตามว่าพี่โน่เป็นอะไรนะนอนกูอยู่เจ็บในปุ้งเจ็บมากตึงก็ทีนี้เอ่อก็ว่าเอ่อก็เจ็บปุ้งมากก็เลยแม่เคยเคยเป็นอาการแบบนั้นก่อนนี้ให้นะก่อนนี้ให้จากมะเร็งกันเคยมีอาการแบบนั้นก็เลยนึกออกนะคะก็เลยไล่ไล่ตัวดอกตัวรากไล่ไม่ไม่ไม่ยังเลยไล่แต่ได้แต่ใดก็คือให้ก็กิน ในตอนนั้นพอเขากินไปกำแรก อ้วกเต็มแต่นอนเลยนะคะไม่ต้องตกใจอาการนั้นคือก็จะอ้วกเต็มเม็ดเลยแต่นอนนั้นอ่าตึงกาเอ่อไล่ไหม เพราะว่าอ้วกก็คือไล่ไหมเพราะว่าเคยได้เห็นประสบการณ์ของคุณส้มที่จงดูอะค่ะนี่เป็นวิทยาทานเลยเคยได้ฟังประสบการณ์ของพี่ส้มที่จงดูว่ากินแล้วอ้วกแล้วใช่ไหมไล่ไหมก็คือไล่ไหมพอไล่ไหมไปเหลา พอตีตีสองเขาไปเข้าห้องน้ำปีเป๋เขาว่าเจ็บปุงก็อยากเข้าห้องน้ำตึงปอก็ว่าฟีโน่ถ้าว่าเจ็บบงเจ็บไรสักนิดก็คือต้องต้นแล้วก็พยายามเบ่งพยายามพยายามท้ายให้ออกกัน อ่าถ้าว่าอาการเหล่านี้นะถ้าดันอยู่ในนั้น โรคจอกตายได้เลยตึงกาทีนี้เอ่อเขาก็เข้าห้องน้ำปรากฏว่าพอเข้าห้องน้ำพอออกมาปั๊บ ยิ้มแย้งมาตึงบอกแม่ว่า ให้รถตายว่ะว่าง เอ่อกากาแป๊บเดียวก็เข้ามาหนังอยู่ตึงตามบาดีขึ้นแล้วไหมก็ว่าดีขึ้นโรไหมคะแต่ว่าในห้องน้ำมันวันนั้นนั้น ไม่ได้จ่ายตั้งวันเลยนะคะไม่ใจแรงเรื่องทกหมกแต่นี่คือใต้ของเขาแต่อันอยู่อันอยู่อัน เหมือนว่าเด็กเลยกะเหมือนเราเกิดลูกเลยแต่ก้าไปตึงกดน้ำก็ไม่ลงนั้น คือไม่ไม่ไม่สามารถกดน้ำลงเลยวันนั้นห้องน้ำสามวันต่อจ่ายได้คุณปอเขากาซ่อมซ่อมนะคะเอ็นมันเหมือนยีนเลยอะค่ะมันแกล้งเหมือนคนยีนเลยตึงหลังจากวันนั้นคือแผลจะให้เรียบขึ้นมาเรื่อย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 แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยจนเนี้ยเป็นเป็นวันนี้แล้วก็อ่าตอนนี้ก็เอ็นก็ลดยาตามกำลังนะคะลดยาตามกำลังแล้วก็ให้ก็กินอย่างละห้าแคปซูลห้าแคปซูลเช้าเที่ยงเย็นนะคะแล้วก็คิดว่าให้ลูกกินต่อไปเพราะว่า อาการของเขาวันตอนนี้ใจเย็นลงเรื่องอาการเรื่องที่ว่าในโรงเรียนก็ลดน้อยลงนะคะก็ก็ฝากนะคะสำหรับ คนที่เป็นปอเป็นแม่นะคะสังเกตอาการลูกนะคะเอ่อเนี่ยเอ็นได้ชีวิตไม่ได้ครอบครัวแต่ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวแต่แต่ไม่ดีขึ้นนะคะจากเคสของฟีโน่นะคะก็คือแม่ก็เอาใจใส่ลูกให้มากขึ้นนะเพราะว่าเพิ่งเหตุการณ์นั้นแล้วคือจะรู้ว่า สิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตนะคะ จะรู้ว่าที่สุดแล้วมันก็คือลูกอันแหละค่ะสำหรับเอ็นก็กว้างไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ค่ะ